ครับวันนี้เช้าวันที่สองธันวานะก็เป็นเดือนดีๆของ คนไทยนะใกล้ใกล้วาระห้าธันวาที่ท่านประสาทวิชาของเรื่องแนวทฤษฎีพอเพียงนะวันนี้ เพราะตอนนี้ อุบัติเหตุในประเทศก็หลายๆอย่างจากเรื่องโควิดมาเรื่องโรคระบาดมาน้ำท่าอุทกภัยเอ่ยอะไรเอ่ยตอนนี้ ไม่รู้ว่ามามาตั้งต้นถอยหลังมาสักห้าหกเก้านะห้าหกเก้าเลยนะมาตั้งต้นและเอาทฤษฎีขององค์พ่อท่านมายืนใหม่มากำเนิดก่อตั้งใหม่อะไรใหม่มาคิดและต่อยอดกันใหม่อย่างง่ายๆครับวันนี้ฮะเนี่ยตอนนี้เห็นชัดเจนมากเลยผักหญ้าแพงทุกหย่อมหญ้าหมดแม้กระทั่งสินค้าราคาอะไรต่างๆก็ขึ้นขึ้น แต่ค่าครองชีพเราเนี่ยมันไม่มีรายได้เขาจากไหนมาจุนเจือนะอันเนี้ยดีที่สุดปลูกของต้องกินต้องใช้แล้วก็ต่อยอดไป มาปรุงอาหารแล้วไปขายเพื่อเป็นได้เขาเรียกได้ได้ทุนจุนเจือมาเลี้ยงครอบครัวเนี่ยก็อย่างง่ายๆวันนี้จะลงมือปลูกเนี่ยผักหญ้าเนี่ยซื้อมานะไม่ใช่ว่ามาเริ่มปลูกนะเรายังมีอยู่แต่มีอยู่ในที่นี้เราต้องวนเวียนต่อยอดให้ได้ อ่าพืชผักล้มลุกเนี่ยสี่สิบห้าวันต้องลงเม็ดทิ้งเหมือนสลับฟันปลาไปอะไรไปอย่างเช่นมะนาวผมเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยฮะ อ่าตอนนี้ทุกทุกคนเด่นชัดมากเลยจะจะใช้กิ่งแก่ แต่ของเราจะเป็นมะนาวกิ่งอ่อนแล้วไอ้ที่ดอกอย่างเงี้ยเราเราไม่โชว์นะเราโชว์ลูกนะเห็นดอกไหมมันมีหมดนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ย มันมีหมด เห็นไหม เนี่ยและอันนี้เดี๋ยวเราตอนนี้ก็บอกแล้วนะเป็นเรื่องวิกฤตสร้างโอกาสน้ำมันท่วมเยอะแยะมากมายนะ เดี๋ยวดูฮะอันนี้เดี๋ยวเราต้องจัดส่งด่วนไม่อยากส่งเป็นถุงนะฮะดูเรื่องระบบรากนะฮะแล้วดูดูดินของเราเนี่ยตอนนี้อันนี้เราไม่ไม่จำเป็นเราจะไม่ส่งตุ้มอย่างนี้ไปนะตุ้มชามอย่างนี้ไม่ส่งเดี๋ยวเราจะถอด ถอดแล้วก็วันนี้จัดส่งไปเนี่ยดูดินของเรานะมันขึ้นอยู่กับดินร่วนซุยนะแล้วรากหากินได้ง่ายได้คล่องไม่จำเป็นต้องล้างรากล้างอะไรฮะแต่ถ้าส่งไปทั้งถุงเนี่ยส่วนมากเขาจะโยนกันแล้วจะหักนะที่ไปที่มาของมะนาวเรานะอันนี้ ก็ดูไว้ฮะเป็นสารตั้งต้นนะฮะ ถ้าอยากได้หรืออะไรนะติดต่อหรือดูทางเฟซเราสวนวโรชาฮะเข้าไปดู YouTube ก็ดีอะไรก็ดี ก่อนปลูกก่อนอะไรตัดสินใจดูให้ดีนะปลูกแล้วตลาดที่ต้องการครับ